โอ้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียล Socialcam ไม่ใช่หรอกทำหน้าเหมือนนี้
อ่ะวันนี้ให้ดู
ทำหน้าเหมือนหมูโอ้ สิเออ
อันนี้คือหมูหัน
ใช่หมูหันหันไหน
หันไปหันมา
หันไปหันมา
อันนี้คือ
ก็คือว่า ก็คือว่าวันนี้ก็อยู่ที่ U Banquet นะคะถ้าใครจะมาอยู่ตรง Guinness World นะคะซึ่งกี้ลงไปแล้ว แล้วก็เอ่อออกมาทางประตู บี สอง นะคะ แล้วก็มาหาตึกนี้ตามที่ที่บอกมาเลยนะคะตึกใต้หน้าตึกจะมีนาฬิกาขายเนาะเก่าๆขายแล้วก็มีบันไดเลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมา แล้วก็วันนี้ที่ยังแค้นใจอยู่เมื่อวานที่ไม่ได้กินคือหอยหลอดยักษ์ให้ดูนี่ ตัวเท่าไหน ตัวเท่ามือไหม
ไอโฟนวาง
ต้องมือหนูเนี่ยตัวไหน
เน่เน่เน่อ่าเน่เน่ ให้ดูว่า อร่อย ให้ดูว่าตัวใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่าไอโฟนจริง แล้วก็ปลาที่นี่เป็นไงน้องไว้
สดมาก
สดมาก
ไม่จริงวันนี้ปลาโปรโมชั่นเนี่ยคือปลาหนึ่งตัวกับ ปูตัวหนึ่ง
ปลาหนึ่งตัวกับปูหนึ่งตัว มองกล้องไหมน่ะ ปูปูหนึ่งตัวผัดกับขิงเนาะ
สองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบกว่าเหรียญนี่ เหนือวะ
สองร้อยหกสิบกว่าเหรียญ
สองร้อยหกสิบกว่าเหรียญแล้วก็มีโปรโมชั่นของวันนี้ก็คือเนี่ย
อันนี้คือใช่
หมูหันเนี่ยอยู่ที่แปดสิบแปดเหรียญ
แปดสิบแปดเหรียญ
อร่อยกว่าบ้านเรามากหนังกรอบมาก แล้วก็น้ำจิ้มอร่อยมาก แล้วก็ตัวนี้เนี่ยตกตัวละสามสิบแปดเหรียญตัวหนึ่งเนี่ยสามสิบแปดสามสิบแปดหรือสามหก
สามสามสิบหก สามหก
สามสิบหกเหรียญโทษทีค่ะ ก็สั่งมาคนละสองเลยสัตว์เต็มมากตัวใหญ่ทุก
คือเมื่อวานอยากกินมาก เบื่อเบื่อ
เมื่อวานไม่ได้กินนี่ก็จะบอกว่า
เบื่อหอยเป๋าฮื้อไปแล้วอะ
แล้วก็ แล้วเดี๋ยวมีอะไรอีกนะ
เพราะวันนี้มีปลามี
มีปลา มีหมูหัน มี ไก่ผัด
ไก่หมูผัด
พริกไทย
อันนี้หมูผัด
หมูผัดพริกไทย แล้วก็เนี่ย หอยหลอดยักษ์ เนาะอะไรแล้วก็มีอะไรอะไรอ่ะหมดแล้วใช่ไหม
น่าจะมีอะไรสักอย่างนี่แหละ
มีอะไรสักอย่างปะปูอะไรปะ
อืม
ฮะ
นั่นแหละ
อืม
อ่ะตอนนี้สองนาทีละ
อืม
อยากพูดพูดไปเลยจ้ะนี่กินเพราะว่า
เผ็ดเหรอ
เพราะว่าสองคลิปที่แล้วคือเป็นคลิปของไว้แล้วไว้กินไม่ทัน แล้วก็อยากพูดพูดไปเลยเอาเลยเต็มที่เลยสักสักสิบนาทีก็ได้
อืม วันนี้ไปไว้ยังเพิ่มบิ่วกันเนี่ยให้ดูให้ดูนะให้ดูแบบว่าหมูหันเนาะ
ไม่กินเหมือนกันนะจริงๆไว้กับเอ็มไม่กินไม่กินหมูหันเหมือนกัน
ไม่กินหมูหันนี่ไม่เคยกินนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยที่กินหมูหัน
แล้วอยากมากินที่นี่เนาะ
อืมเพราะว่า ไม่ได้แต่จริตนะเพียงแต่ว่า คือกรรมวิธีแบบอย่างเงี้ยมันดูก็มันมันเหมือนแค่หมูสามชั้นอะ มา
ไม่ใช่นะมากินมันเนี่ย
ใช่อันนี้มันหมูสามไม่ดูแล้วว่าเหมือนแค่หมูสามชั้นไงแล้วเนี่ยคือของปลอมนะของปลอม
อ่ะ
ไปละค่ะ
โอเค
ลาไปก่อนให้ดูว่าเมนูเป็นอย่างนี้แล้วกินกันอย่างนี้ละค่ะแต่ประหยัดรับรองว่าไม่ถึงหมื่นสามพันบาทแน่นอนที่เราตั้งทริปไว้ว่าต่อต่อ
ไม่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 ทั้งคลิปทั้งคลิปเลย
ทั้งทริปทั้งทริปหมื่นสาม
โอเค
รับรองว่าเงินเหลือ
บ๊ายบาย